ดูหน้าคนชิมเอออย่างเือเอ้ยออยืนให้แต่คนเดียววันมอชเชนมาเลอไอเชคเดี๋ยาเชคเขาไม่มีสเตอปยาวแบบยาวชิมอยู่คนเดียวสวัสดีค่ะวันนี้ป้าอ้อมาเยี่ยมเพื่อนเมืองแวลลีกิปพรานนะ แต่หมู่บ้านนี้ชื่อว่า Star s t a r c e ร o s t a r c ซ r o แปลเป็นภาษาไทยก็เป็นบ้านเก่าหมู่บ้านเก่าเนี่ยป้าออจะพาไปเก็บเชอร์รี่นะคะพาไปเก็บเชอร์รี่หวานกับต้นนี่ค่ะสวนเชอร์รี่โนนสมาชิกเราส,สมาชิกเราเดินล่วงหน้าละไปเลยค่ะ ดูเพื่อนๆเราเอ j นจอยมากกับเชอร์รี่เดี๋ยวพาเพื่อนๆไปเก็บเชอร์รี่กันออนสอนค่ะออนสอน ในต้นนี้เขายังน,น่าจะยังไม่เก็บโอ้ลูกโตมากเลยค่ะ

อยากเก็บอยากเก็บอย่างนี้ทุกวันอยากเก็บแบบนี้ทุกวันเนาะอยากมีสวนอยากมีวนอยากทำสวนเขาจะมีเน็ตกลางกันฝนกันรูเห็บเขาขับรถอยู่ทางนีู้เดีมากระเก็บดีมาก โอ้ยโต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 ขอบอกว่าหวานและกรอบมากเลยค่ะอุ้ยอยากให้ได้ชิมจังเลยส่วนเราโกอนซอน มาเป็นคนงานเก็บเชอรี่จังเลยเขาทำสวนสวยมากเลย ตรงนี้ลูกดำลูกสีดำแถวนี้เขาน่าจะเก็บละแถวนี้ยังมีเก็บอา้าวเดินมาหาเดินกลับอีกแล้วจะให้ไปทางไหนละ่ะไปทางนู้นเหรอ <c oughs> จะมีใครอิจฉาป้าออมังเนาะดูสิดูสิเดี๋ยวป้าออจะกินเผื่อนะคะโอ้ยนี่คือเชอร์รี่หวานค่ะฮะ ไม่ชิมไม่ได้ช่างหรือยังเายกไปชักมาก่อนก่อนมาก่อนอ่ะเราไปกิมบนต้นไม้เราไปชิมเนี่ยค่ะก็คือรายการชิมไปนะคะก็จะมีกล่องให้แล้วใส่แล้วเก็บขบวนเหรอเก็บขบวนยอดใช่ไหมไม่รู้นี่คือไอเขาเรียกไปเก็บละ

กหญ่องนี hmm. mm ้เาโใที não, ่โเ็ดอือฮึอกน่กิเาบอกว่ามันหกกิโอาจจะไม่ให้เต็มมาก s ก่ o u l คิดกส่มมาลมาลมาลอาอันนาลบสลกี อ็มคะใจะมาเเก็บือมาค่ะอเก็บกินนะคะ่ะรู้ไหมคะเพื่อนๆเนี่ยที่หล่นเต็มต้นนี่คือเขาคัดทิ้งนะแต่แต่ดีมากนะคะจะบอกให้เนี่ยลูกสวยๆทั้งนั้นเลยเขาคัดทิ้ง ไม่เสียได้จ้ะจะเช่งสวนเขานี่พนักงานเก็บมาแล้วก็ก็ขนมาไว้ในสต็อกเขาน่าจะเป็นห้องเย็น cao <laughs> this when you are harvesting uh -huh. it has to be black uh -huh. and, and when it's black it's dark uh -huh. Uh -huh. Uh -huh. Oh, thank you mm. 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 so basically mm. and, first, mm. wow. and your, you, see, you see the difference uh -huh. and it's now and it's not still good uh -huh. but you can try it it's also good but then you have to decide yeah, first you are picking red. the color mm. and the size mm -hmm. that's one hand you know and then wait a little bit two mm. three days then again what's black mm. and now when it's almost 95 percent okay mm -hmm. there is no time to leave one two three five you know just through everything you know because <laughs> oh. it's too many you understand yeah. so you yeah. yeah, will see <laughs> <laughs> yeah. Yeah. Mm. Yes, yes. Yeah. Yeah. this is the regina she's still it, uh, it's still uh, not uh, ready to harvest. Ah, uh -huh. uh -huh. yes, yes, yeah. okay. The, it, has to, this is, it, has, it has to have almost this color. Ah. Uh -huh. And you see the difference between the. Uh, Already? Yeah, when it's a little bit. Uh, yes, yes, that one. For example. And you always have to pick it up with this uh, steam. Mm. Uh-huh. This, this is not you, know, see it has to be like this. Uh-huh. So you can try it, of course. Uh, -huh. uh it's not uh, they they have a color, maybe they have a size, but it's not uh, still uh, inside. Uh, yeah, yeah, okay. It's not uh -huh. so yeah. sweet. Yeah, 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 yeah. It yeah. has to be sweet, you know. Uh -huh. And this is Regina. Uh -huh. And uh, you see sometimes you know that's you know they already you know start ดูหน้าคนชิมเออยังเออเออยืนให้แต่คนเดียวว่านมมอชใช่มามาไอเชคไอเชค มมีใครแตะมือเรี่อพี่เอาแบบพอด้ำจิมอยู่คนเดียวเลยจิ้มไม่ได้เราทำ่างนี้ตั้งแต่คนเก็บตังนี้มาแล้วอย่างนี้นะสวยมากเลยอ่ะสไตล์เขาย้องทำให้ดูตายอร่อยจริงๆขอบอกทั้งกรอบทั้งหวานใช่แค่สีแค่สีก็เอาอยู่แล้วอ่ะนี่คือเจ้าของเจ้าของขวดส่วนให้ชิม ถึงถึงเวลาพ <hi> ีา่อ้อจะทำอะไรแบบหวานๆถ้าอยากได้เนี่ยมาวิ่งมาแป๊บเดียวซื้อตรงนี้เลยเนี่ยเวาให้ชวดถึงครั้งนี้ยื่นให้แต่คนเดียวเนี่ยถ้าแดงเข้มจะหวานมากในชีวิต Yeah, is, you, know, mm -hmm. you see, the cordis uh -huh. have, uh, have a shape of a heart, mm -hmm. that's why it's called like a heart cordia, mm -hmm. and it's like this one. And they have a really long stem. Mm -hmm. Mm -hmm. See? Yeah. Mm -hmm. and uh, basically, that's it, you know. There is a different size, first mm -hmm. class, second mm -hmm. class, you know, mm -hmm. almost everything here is the first class, you know. Mm -hmm. But I will show you how it looks mm -hmm. when uh, they don't have enough water, for example, or the trees uh -huh. not good enough, you know, uh -huh. to to have so that you will see the difference, you know. You know, you can uh, end for uh, for uh, treatment of the, you know, protection, mm -hmm. you know, we yeah. have these uh, special uh, tanks, you know, when you're spreading, you know, the. the, <laughs> the watch. Hey! Oh, pala! These are Yeah, yeah, they are oh. almost top. You know, I will show you. We have -huh. a diameter, so uh, uh, 26 millimeter uh, is like. นต้นนี้ดูสิช่ำมากเออทำไมเขาปลูกไม่ปุ๋ยปุ๋ยใช่ไหม Oh, okay. In the uh -huh. Yeah, this is for the water. I uh -huh. yes, will show you water. how it wo works. Uh -huh. This is for the water uh -huh. and for the food as well. Uh -huh. So, for the water, we are giving the food as well. Okay. You know. we two tanks, you know, and then uh -huh. you are giving the, the the food to each plant. Uh -huh. Okay. So, and wow, protection wow. is going, you know, I will show you. you know, uh -huh, uh -huh. With the tank, you know, and then it's going, you know, from the side, you go inside, you know, and spreading you know for protection from the insect and in pesticide sometimes you know but uh, you don't have to worry you know when we do this treatment you know mm -hmm, we have mm -hmm. to wait minimum seven days uh, yeah right, mm -hmm. uh, and then after it you can move but we are still waiting 10 more. days you know to be sure you yeah. know i mean mm. they said three mm. official they said officially three mm. uh our, our agronom said seven a little bit more but a little bit more you know mm -hmm. just to be a hundred percent sure between two, two three days more and then mm -hmm. okay. mm. so you don't have to worry about it mm. Mm. we are still washing you know sometimes but when mm. i'm in the orchard you know also trying uh -huh. like this one it's raining three, in the morning Sorry? no problem it's raining one uh, tree mm -hmm. could give you approximately to be optimized six to seven kilos, you know, oh, per one tree. Uh -huh. But here more of the molest yeah, yeah. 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 A oh. Yeah. Oh. I will oh, I will show you the I will show you the tree when uh -huh. we harvesting seven seven when we started a week ago. Oh. Uh -huh. And it was so small that I said and it's what I said no, leave it, you know uh -huh, uh -huh. until ไมยน่ารักของสวนเป็นไงล่ะเป็นไงล่ะพูดไม่ได้เลยเพราะว่าเนอยู่ตรงนี้มันยังดีกว่าทีบ้านถูกใจนะดูแต่ละคนโหดจอยมากเลยอะปีหน้ามาอีกใช่ไหมเนี่ยปีหน้าต้องมาแล้ว เราก็เห็นแต่หน้าด้านหน้าบ้านพวกเขาปากว้างมากเลยแลก็ทำกี่ปีเลยดูฟาร์มมันไม่ได้หมดทางนี้นะมันจะไปเราทัวร์ต่อคะ่ะ